อ่ะพี่เซน
ครับ
ให้พูดถึง MV ตัวนี้ก่อนค่ะ เป็นไงมายังไงได้รวบรวมนักแสดงมา
จริงๆ งานนี้เป็นงานเรียกว่าเป็น special แบบของ Idol Factory เลยครับผมที่อยากจะแบบบอกกับทุกๆคนว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าเอาแบบว่าคืออยากให้เป็น special ครับผมในการที่อยากให้เรียกว่าเอา special ตัวเนี้ยไปบอกรักคุณแม่ในวัน 12 สิงหาเองในวันแบบว่าวันแม่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็เลยได้เราเป็นแบบว่านำทัพเลยมีทั้ง
จริงๆ เรียกว่าตรงเนี้ยครับที่นั่งกันอยู่เนี่ยคือเราช่วยกันนำครับ ใช่ครับ ไม่รู้ว่านำเพลงหรือว่า
ร้องนำเพลง
นำอะไร ร้องนำ
ร้องนำ
นะครับผมใช่ครับจริงๆเป็นการแบบว่าบอกรักครับจริงๆพวกเราไม่ใช่แค่เพียงแบบว่าพวกเรานะครับผมยังมีแบบน้องๆในค่าย Idol Factory ทุกๆท่านเลยทุกๆคนเลยที่ว่าจะมาร่วมส่งความสุขให้กับแบบแฟนคลับทุกๆคนให้กับศิลปินทุกๆคนเพื่อที่จะไปบอกรักแม่คือพวกเราอ่ะอยากบอกรักแม่กันอยู่แล้วด้วยแหละเราก็เลยแบบว่ามีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อจะส่งเพลงนี้ไปบอกรักแม่ก็อยากให้แฟนๆทุกๆคนที่แบบอย่างที่บอกว่าเขินอายไม่กล้าส่งไม่กล้าบอกรักก็สามารถส่งเพลงนี้ไปบอกรักแทนได้
พูดถึงชื่อเพลงนิดนึงเพลงอะไรยังไงนะคะ
ครับผมเพลงนี้เป็นเพลงเรียกว่าเรารักแม่
ใช่
เนาะใช่ไหมครับ
เป็นเพลงเก่าที่เอามาเรามาร้องใหม่
ใช่ครับเป็นเพลงแบบว่าเราเหมือนกับว่ามาเรียกว่ามา cover กันใหม่นะครับผม cover กันใหม่เป็นเวอร์ชันของแบบนักแสดง Idol Factory ในปัจจุบันตอนนี้นะครับผมมาร่วมกันร้องเพื่อบอกรักแม่ไปด้วยกัน
ทำไมเลือกเป็นเพลงนี้
ครับ
ทำไมเลือกเป็นเพลงนี้เพลง
จริงๆ โจทย์เชื่อว่าตอนแรกมันเป็นเพลงลูกทุ่งเลยครับ <laughs> แล้วก็พอมันเป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะแล้วเราก็แอบรู้สึกว่าคุยกันว่าอยากได้เพลงแรกเพลงลูกทุ่งก่อน เรารู้สึกว่าเอ๊ะน้องๆหลายๆคนน่าจะไม่ถนัดเพลงลูกทุ่งใช่ครับเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้ก็แอบทัชใจเราเหมือนกันเราแอบได้ฟังเพลงนี้ตั้งแต่แบบว่าสมัยเรายังเด็กๆครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังเด็กอยู่นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับยังเด็กอยู่นะครับใช่ครับ
ใช่ครับ
มีท่อนที่แต่ละคนชอบไหมคะในเพลงท่อนที่แต่ละคนชอบ
มันทัดใจทุกประโยคเลยเนาะ
ใช่
เหมือนเพลงมันสื่อออกมาว่านี่แหละแม่แม่จริงๆอะค่ะ
ใช่ครับ
ของ
ใช่ไหม
จริงๆเป็น
เบกกี้รู้จักเพลงนี้หรือเปล่า
จริงๆหนูไม่รู้จักเพลงนี้ค่ะเพิ่งมารู้จักเพราะว่าได้โจทย์ว่าโอเคร้องเพลงเรารักแม่นะใช่แล้วก็ฟังแล้วเป็นเพลงที่อบอุ่นมากๆแล้วก็บอกว่า oh I love you mom in so many ways
แล้วหนูมีท่อนที่ชอบไหมคะ
เรารักแม่
ท่อนเด็ดท่อนเด็ด
แม่ก็รักหนู
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ครับ
ฝั่งนี้ชอบท่อนไหนบ้างครับ
ชอบท่อนไหนบ้าง
อยากขอบคุณฟ้าครับ
อยากขอบคุณฟ้า
คือท่อนฮุกเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ มวลรวมมันไม่เศร้า สำหรับการที่จะมอบให้แม่อะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
ของผมชอบท่อนที่ผมร้องเนี่ยแหละครับ ก็คือเหมือนว่าไม่ว่าเราจะเป็นเด็กดื้อหรือเด็กที่แบบไม่ดียังไงยังไงก็มีแม่คนนี้ที่คอยให้อภัยเราให้ความรักกับเราตลอด ซึ่ง มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะที่แบบว่าเราไม่เคยอัดเพลงร้องเพลงให้คุณแม่ทั้งๆที่เราเจอกันแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ได้ร้องเพลงให้แม่ฟัง
ตอนที่ร้องมีน้ำตาคลอกันบ้างไหมคะ
นี่หนูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เอ้ย
พอแบบพอมันคิดถึงท่อนที่แบบร้องเมื่อกี้มันก็แบบ
จะร้องแล้ว
เอาแล้ว
เออ
เอาเลย
กันนะครับผมมา
พูดถึงคอนเซปต์ MV นิดนึงพี่เซน
ครับผม
ตีความเป็นยังไงบ้าง
จริงๆในคอนเซปต์ MV เองอยากให้เหมือนกับว่าในตัวตนของแต่ละคนนะครับนำเสนอในเรื่องราวของความรักที่เราอยากจะบอกกับคุณแม่ได้มากที่สุด จริงๆ โจทย์ง่ายๆเลยครับ แค่แบบว่าถ้า ทุกๆคนนั่งอยู่ตรงนี้หรือศิลปิน Idol Factory ทุกคนอ่ะถ้าคุณอยากจะบอกรักแม่ คุณอยากจะแบบว่าส่งความรู้สึกไปทางไหนอะไรเงี้ยในแววตาของคุณในการร้องเพลงของคุณหรือในท่าทางของคุณมันคือเรื่องราวที่ทั้งชีวิตที่คุณตลอดมาคนคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่กับคุณตลอดเวลารักคุณตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะดีจะผิดจะอะไรก็แล้วแต่เขาก็รักคุณผ่านเนี่ยเรื่องราวร้อยเล่าไปทางแบบว่าการแบบว่าเล่น MV ตัวนี้ครับ
พอยัง
ครับ ให้ร้องนะ
จะร้องแล้วยิ่งพูดยิ่งมาใช่ไหม
ใช่
ยิ่งพูดยิ่งมา
ยิ่งพูดยิ่ง
เป็นยังไงบ้างของเรา
มันอบอุ่นเนาะตอนร้องมันรู้สึกแบบมันออกมาจากใจเราจริงๆว่าเออเรารู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณฟ้าจริงๆอ่ะแบบ
ครับ
ใช่อบอุ่นค่ะ
อยากหาแม่เลย
ครับ
ใช้บอกได้ทั้งแม่ตัวจริงแล้วก็มัมมี่
มัมมี่
ใช่ครับ นี่ต้องให้คนนี้เลย บอกถึงมัมมี่หน่อยลูก
มัมมี่
หนูรักมัมมี่นะคะ
ตายแล้ว
นะฮะ นะครับ
อยากมีมัมมี่บ้าง
อยากมีมัมมี่เราก็มีมัมมี่สมมติเรามัมมี่เราถึงมัมมี่เราบ้าง
รักนะคะมา
นี่มาเอาฝั่งนี้บ้างนะครับมัมมี่มัมมี่
มัมมี่
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ผมเป็นครับมัมมี่ครับ ผมยังเป็นมัมมี่ได้อยู่ไหมเนี่ยได้ได้ได้ยังเป็นมัมมี่ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
พี่เซนด้วย
ครับผม
มัมมี่ไหม
ไทยมาหมดแล้วไปจีนบ้างดีกว่าไอ้นี่ไอ้นี่นะฮะไอ้นี่ไอ้นี่มามานะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคอ่ะให้พี่เซนฝาก MV นิดนึงจะได้เห็นความอบอุ่นความน่ารักของทุกคนเลย
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยเรียกว่าเป็น special ของเรานะครับผมเป็นแบบโปรเจกต์บอกรักแม่นะครับผมกับเพลงเรารักแม่ เรียกว่าบอกรักแม่ไปด้วยกันนะครับผมกับพวกเราแบบว่าชาว Idol Factory นะครับผมก็ฝากติดตามตัว MV นี้แล้วก็โปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ
อืมโอเค
อีกนิดนึงได้ไหมคะอย่างแบบวันแม่อย่างเงี้ยแต่ละคนมีวิธีบอกรักแม่ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ อืม อ่ะใครก่อนดี
นี่ครับ
ผมครับ
บอสเลย
คือจริงๆผมเป็นคนจะแบบเหมือนบอกรักแม่ตลอด แต่ว่าวิธีการบอกรักของผมที่จะบอกตลอดคือผมเป็นคนชอบทำบุญครับ ฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่ผมทำบุญ คือจริงๆไม่ใช่แค่แม่นะ ทุกๆคนที่เรารักแฟนคลับเองทุกๆคนเอง เราจะชอบทำบุญแล้วแบบอัพให้เขาเหมือนกับแบบอนุโมทนาบุญกับเรา มันเปรียบเสมือนกับบอกว่า เราไม่รู้ว่าเราจะตอบแทนทุกคนในความรักที่ทุกคนให้หรือคุณแม่ให้ยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือทุกครั้งที่เรามีความสุขเราอยากแชร์ความสุขให้กับทุกๆคนมีความสุขไปกับเรา ประมาณนั้นครับ โอเค
ใครอยากเสริมไหม
ฝั่งไหนดีครับ
หนูเขียนเอ้ย
หนู
หนูเขียนการ์ดค่ะหนูเขียน
ครับ เขียนการ์ด
ใช่ก็จะมี paragraph ให้แม่ได้อ่านเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบ อาจจะโอเควาดรูปไม่สวยอะไรเงี้ยแต่ก็จะทำเป็นแบบ happy happy mother day แล้วก็หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้แม่เก็บไว้เพราะแม่จะได้มีแบบทุกๆปีค่ะ จะได้อ่าน
ปีนี้ก็ส่งเพลงให้เขา
ใช่มีเพลงนี้ด้วยค่ะคุณแม่
ก็ของฟรีนน่าจะเป็นการซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ทุกๆปีค่ะ เพราะว่าทุกๆปีก็ให้ของขวัญเขาทุกๆวันอยู่ทุกๆปีอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของการกระทำมากกว่าแบบว่าก็ take care แม่ทุกๆวัน เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็คิดถึงนะ
โอ้น่ารักน่ารัก ฟังนี้ฟังนี้
ครับของผมก็จะพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งแล้วก็พาไปออกรอบครับผม
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟใส่กอล์ฟใส่กอล์ฟ
ใช่เพราะว่าคุณแม่ happy มากตอนนี้ลูกๆ ทุกคนหันมาตีกอล์ฟแล้วเหมือนว่าเป็นเวลาแบบ Family Time อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่อบอุ่นที่แบบว่าครอบครัวได้แบบตีกอล์ฟร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกครั้งที่เสร็จงานก็จะโทรหาคุณแม่ทุกครั้งอยู่แล้วแหละ แล้วก็เราก็บอกรักตลอด ซึ่ง บางครั้งแม่เขาก็อยู่ไกลเงี้ยเขาก็ขับรถมาหาลูกอะไรเงี้ย เวลามาเจอเราก็ได้กอดกันได้ยิ้มกัน ซึ่งทุกวันมันคือวันแม่สำหรับผมอยู่แล้ว คือมัน happy ครับ
ครับครับ
ก็ของเว็บนะครับเหมือนช่วงหนึ่งของเว็บอะจะไม่ได้อยู่กับแม่ตอนสมัยแบบวัยรุ่น เป็นแบบช่วงเล็กๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็พอโตมาก็ ตอนนี้กลับมาอยู่ด้วยกัน ก็พยายามที่จะแบบพูดคุยกับแม่ให้มากขึ้น ถึงเราจะตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอกันทุกวัน ไม่ได้อยู่กันด้วยกันทุกวัน หลาย ๆ อย่างครับ ก็พยายามที่จะแสดงออกแล้วก็โทรไปเล่า โทรไปคุย โทรไป แชร์ความรู้สึกต่าง ๆ ที่เราทำงานอย่างเงี้ย ให้แบบเขาได้หายคิดถึง ครับผม
ไหนๆเราก็ได้ปล่อย MV ไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดจะขอแบบฟังสดๆสักท่อนหนึ่งได้ไหมเอ่ย
ลองพร้อมกันก็ได้ค่ะ
ท่อนฮุก
สักหนึ่งท่อน
ท่อนฮุกไหม
เอาเอาแบบหลบลิขสิทธิ์ด้วย
อ้าวโอ้ไม่ต้องครับ หลบอยู่แล้วครับผม <laughs> หลบอยู่แล้วครับ
งั้นเราท่อนไหนดี
อยากขอบคุณฟ้าไหม
ฟ้าครับ
มันหลบลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
มันหลบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมันหลบอยู่แล้ว
3 4ไป
อยาก
ขอบคุณ
ฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ โอเคครับ
เท่านี้ครับผม
โอเคครับได้เท่านี้
โอเค
เอาจริงๆพวกเราพวกเราร้องสดกันแบบนี้ก็ดู work อยู่เหมือนกันนะ
ให้เขาชมดีกว่า
โอเคโอเคโอเค แซวแซวแซว
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อไหมคะ